คณาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบัน คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะ และการออกแบบ ขอแสดงความยินดีกับรองศาสตราจารย์ โอชกร ภาคสุวรรณ ได้รับรางวัลบรอนซ์ ผลงาน Battle of Atlantic รุ่น Advanced Ship Category นางสาวภูชยา ชุมพล และนางสาวภัทรพันธ์ ละม่อม ได้รับรางวัล Bronze Award ในโครงการประกวดการออกแบบสถาปัตยกรรม และออกแบบภายใน นางสาวการธนิษฐา ฐานวิสัย ได้รับรางวัล Best Innovation Award จากผลงาน Garnishien ในการประกวดออกแบบเครื่องหนัง นางสาวลภัสรดา สฤษดิ์ผล นางสาวสุนทรีลักษณ์ เอียตระกูล ได้รับรางวัล Honorable Mention จากผลงาน Fleur ในการประกวด SCGP Packaging Speak Out 2023 Thailand นางสาวเจนจิรา พุ่มดอกไม้ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภท ศิลปินใหม่หรือสมัครเล่น จากผลงาน ความทุกข์ทรมาน นักศึกษาคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะ และการออกแบบ ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัลชมเชย ในการประกวดโครงการ BAM Property Design Contest นายธนพัฒน์ พ่วงสุวรรณ นางสาวองค์ออน จงประสิทธิ์ ได้รับรางวัล ประยุทธ์ เงากระจ่าง ชนะเลิศ จากผลงาน เลี้ยงให้โลกรู้ นายฐานพัฒน์ สวัสดิ์รำ นายภานุพงษ์ ชาญนรา ได้รับรางวัลดิจิทัลฟอรัม รองชนะเลิศ จากผลงานคาดคะแนน นักศึกษาภาควิชานิเทศศิลป์ ได้รับรางวัลโฮโดริ จากผลงาน ห่มผ้า นักศึกษาภาควิชานิเทศศิลป์ ได้รับรางวัลช้างเผือก ประกาศนียบัตรชมเชย จากผลงาน Watch Over Me นายภูมิรพี จิตผ่อง ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม จากผลงาน คุณปัก นายทยุทธ ถนอมวงศ์ ได้รับรางวัลดีเด่น สาขาภาพถ่าย จากผลงานศรัทธาทุกแห่งหน นายธนพัฒน์ พ่วงสุวรรณ นางสาวองค์ออน จงประสิทธิ์ ได้รับรางวัลดีเด่น จากผลงาน เลี้ยงให้โลกรู้ นางสาวสุภการ รักบำรุงพงศ์ ได้รับรางวัลดีเด่น จากผลงาน เปิดระบบรัก คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ นางสาวพิมมาดา จิรวัตรได้รับรางวัล The Best Innovation Award จากผลงาน Smart Support System AI Boost Knowledge Hub วิทยาลัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมวัสดุ นางสาวรัชนิชน ยังพลขัน ได้รับรางวัลชนะเลิศ พร้อมทุนวิจัยในการพัฒนาต่อยอดจากผลงานนวัตกรรม Ms. Nantanisha Janfan ได้รับรางวัล Good Poster Presentation Award Ms. Prapaporn Ratan ได้รับรางวัล Outstanding Poster Presentation Award คณะศิลปศาสตร์ นางสาวสุชาวดี สวนทอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดแข่งขัน การแปลและการล่ามไทยจีน จีนไทย นางสาวนวพร วงศ์นเรศ ได้รับรางวัลที่2และรางวัลชมเชย ในการประกวดขับร้องเพลงจีน นางสาววรรณสารัตนาจารย์ ได้รับรางวัลที่ 3 ในการประกวดขับร้องเพลงจีน นางสาวพลอยชมพูแก้วสมนึก นางสาวภักจิราขอสินกลาง ได้รับรางวัลชมเชย ในการประกวดขับร้องเพลงจีน คณะวิศวกรรมศาสตร์ นางสาวกนกพร สุภผล นางสาวรสริน นิยมสันติสุข ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขัน ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์สำหรับผู้หญิงและเพศสภาพเป็นหญิง ครั้งแรกของประเทศไทย นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัล Top Score ในการแข่งขัน TESA Top Gun Rally 17 นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการแข่งขัน 2023 ASEAN Rock Youth Metaverse Idea Contest นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการแข่งขัน Logistics Business Drone Competition 2023 นายอนุชิต มาศทอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ในการนำเสนองานแบบปากเปล่า นายทวัชชัย ตั้งสุขสันต์ได้รับรางวัลชมเชย ในการนำเสนองานแบบปากเปล่า คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ นักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ด้าน Network and Security Track และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ด้าน Cloud Track ในการแข่งขัน NTT Digital Innovation Challenge 2023 สถาบันโคเซนแห่งสจล ทีม ไรวะ ได้รับรางวัลชมเชย จากผลงานเครื่องผลิตทุเรียนทอดกรอบครบวงจร